มีเงิน หนึ่งแสน บาทเก็บเอาไว้ที่ไหนคุ้มสุดที่ให้ดอกเบี้ยน่าสนใจมีสภาพคล่องสูงนะคะตรงนี้เหมาะที่จะฝากเอาไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินใครที่กำลังมองหาที่เก็บเงินและเราอยากได้รับดอกเบี้ยแบบปังๆเดี๋ยวคลิปนี้สรุปให้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันนะคะในช่อง Than Money Trick เงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายแรกของใครหลายๆคนนะคะอย่างน้อยๆก็คือเก็บเอาไว้เพื่อเป็นเงินออมฉุกเฉินนะคะตรงนี้เรามีของเราหนึ่งก้อนเกิดวิกฤตเกิดขาดรายได้ขึ้นมาเราจะได้มีเอาไว้ใช้จ่ายไม่ต้องไปกู้ยืมเงินใครนะคะใครที่ยังไม่มีเงินออมฉุกเฉินต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะแล้วก็มาเริ่มเก็บกันนะคะสำหรับใครที่มีเงินอยู่แล้ว หนึ่งแสน บาทสำหรับยอด หนึ่งแสน บาทเนี่ยเอาฝากที่ไหนคุ้มที่สุดเดี๋ยวจัดมาให้สามอันดับนะคะอยากให้เพื่อนๆฟังคลิปนี้ให้จบก่อนที่จะไปฟังฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องนี้เอาไว้และเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเงินออมฉุกเฉินนะคะเงินออมฉุกเฉินก็คือเงินออมก้อนหนึ่งของเราที่เราเก็บเอาไว้ใช้จ่ายยามจำเป็นนะคะตรงนี้สามารถนำออกมาใช้ได้ทุกเมื่อเพราะคำว่าฉุกเฉินเนี่ยแปลว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องใช้เมื่อไหร่เรามีสำรองเอาไว้ก่อนนะคะตรงนี้เผื่อเกิดวิกฤตเผื่อเราขาดรายได้หรือเราจำเป็นจะต้องใช้เงินเงินก้อนนี้ก็จะสามารถเอาไว้ใช้จ่ายไปได้ณช่วงเวลาหนึ่งนะคะโดยเงินออมฉุกเฉินเนี่ยควรมี หกถึงสิบสอง เท่าของรายจ่ายในแต่ละเดือนของเราค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเรามีรายจ่ายต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและเราอยากจะมีเงินออมฉุกเฉินนะคะอาจจะอยากเริ่มเก็บหรือว่ากันเอาไว้หนึ่งก้อนเพื่อเป็นเงินออมฉุกเฉินตรงนี้นะคะอย่างน้อยๆก็คือหกเท่าของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของเรานะคะถ้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็คูณหกจะเท่ากับ เก้าหมื่น บาทตรงนี้เพื่อนๆอาจจะปัดขึ้นเพื่อเป็นเลขกลมๆก็คือ หนึ่งแสน บาทตรงนี้ก็ถือว่าดีไม่น้อยนะคะก็คือมีหนึ่งก้อนเอาไว้เผื่อเราไว้ใช้จ่ายนะคะและเงินออมฉุกเฉินก้อนนี้ไม่ควรนำไปลงทุนในที่ที่มีความเสี่ยงสูงมากเกินไปหรือว่าเอาไปลงทุนระยะยาวเพราะว่าเงินก้อนนี้เราอาจจะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะถัดมานะคะท่านขอสรุปให้สั้นๆสามข้อว่าเงินออมฉุกเฉินเนี่ยจะช่วยอะไรเราได้บ้างทำไมทุกคนควรที่จะต้องมีเงินออมฉุกเฉินค่ะข้อแรกนะคะก็คือเมื่อเราขาดรายได้เกิดตกงานกระทันหันนะคะตรงนี้การที่เรามีเงินออมฉุกเฉินอยู่จะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้นนะคะตรงนี้เราสามารถมีเวลาตั้งตัวในการหางานใหม่ระหว่างที่เราหางานใหม่นะคะเราก็มีเงินเอาไว้ใช้จ่ายตรงนี้ไม่กดดันมากเกินไปจะได้มีเวลามองหาอาชีพใหม่ที่เหมาะกับเรามากที่สุดและสองนะคะการที่เรามีเงินออมฉุกเฉินจะช่วยให้เราเจ็บตัวน้อยลงเพราะว่าเรามีเงินหนึ่งก้อนตรงนี้ safe safe เอาไว้เรียกว่าเป็นเงินพร้อมใช้นะคะไม่ต้องไปกู้เงินมาเพื่อใช้จ่ายก็จะช่วยลดภาระเรื่องดอกเบี้ยจากการกู้เงินลงไปได้ทำให้วิกฤตที่เราเจอเนี่ยไม่หนักหนามากขึ้นไปอีกนะคะและสุดท้ายก็คือแม้ว่าเรา จะมีเงินเก็บก้อนหลักอยู่นะคะ อย่างเช่นเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีเงินเก็บเยอะ แต่บางคนเอาไปลงทุนหมดเลยนะคะ การที่เรากันหนึ่งส่วนเอาไว้เป็นเงินออมฉุกเฉินเนี่ยจะดีกว่า เพราะว่ามีอะไรเราสามารถดึงไปใช้จ่ายก่อน จะป้องกันไม่ให้กระทบต่อเป้าหมายใหญ่ในการออมเงินนะคะ ทำให้เงินเก็บหรือเงินลงทุนที่เป็นเงินก้อนของเราที่เราจะไปแสวงหาผลประโยชน์ในอนาคตตรงนี้จะได้คุ้มค่าที่สุดในระยะยาวค่ะใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ น่าจะเห็นความสำคัญของเงินออมฉุกเฉินกันมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่มีท่านอยากให้เริ่มต้นเก็บออมเงินตั้งแต่วันนี้เลย ถ้าใครมีก็อย่าลืมกันออกมาหนึ่งส่วนมาเก็บเอาไว้เป็นเงินออมฉุกเฉินนะคะ เหมือนที่คุยกันก็คือ หนึ่งแสน บาท ตรงนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็น่าสนใจนะคะ และคำถามก็คือถ้าเรามีสัก หนึ่งแสน บาทเนี่ยเราจะเก็บเอาไว้ที่ไหนคุ้มที่สุด แล้วก็จะเหมาะที่จะเก็บเอาไว้เป็นเงินออมฉุกเฉินนะคะ คำตอบก็คือบัญชีออมทรัพย์แบบดิจิทัล เพราะว่าเงินออมฉุกเฉินเนี่ยเรามีโอกาสที่จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้นเราควรที่จะเก็บเอาไว้ในที่ที่มีสภาพคล่องสูง สามารถถอนได้ทุกเมื่อ ความเสี่ยงต่ำ และที่สำคัญก็มีดอกเบี้ยให้ระหว่างทางด้วยนะคะ จะมีที่ไหนบัญชีไหนธนาคารไหนที่น่าสนใจ ทันจัดมาให้ สาม อันดับนะคะ ข้อมูลณวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาไว้เป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะฝากเอาไว้ในยอดเงิน หนึ่งแสน บาท เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะสาม อันดับเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ที่คุ้มสำหรับยอดเงิน หนึ่งแสน บาท อันดับที่สาม ก็คือบัญชี Glow Saving จากแอป Kept by กรุงศรีนะคะ ตรงนี้จะให้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสำหรับเงินฝาก หนึ่งแสน บาทอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ โดยจะได้รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในปีแรก และจะได้รับดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในปีที่สองนะคะ สำหรับบัญชี Glow Saving จะจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนเข้ามาในแอป Kept นะคะ จุดเด่นก็คือจะมีฟีเจอร์รองรับการออมเงินหลากหลาย เปิดบัญชีง่ายผ่านแอป Kept ได้เลย รวมถึงได้ดอกเบี้ยเร็ว โดยมีดอกเบี้ยอัปเดตให้เห็นอยู่ทุกวันในแอป Kept นะคะ อันดับที่สองนะคะ ก็คือบัญชี ที ที บี มีเซฟจาก ที ที บี นะคะ ตรงนี้ให้อัตราดอกเบี้ยสำหรับเงินฝาก หนึ่งแสน บาทจะอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ บัญชีนี้จ่ายดอกเบี้ยทุก หก เดือน หรือว่าปีละ สอง ครั้งนั่นเองนะคะ จุดเด่นก็คือได้ดอกเบี้ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับยอดเงินฝาก หนึ่งแสน บาทแรกนะคะ ถ้าใครมีเงินเก็บน้อยกว่า หนึ่งแสน บาท ก็ได้รับดอกเบี้ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเช่นกัน และบัญชีนี้นะคะ เปิดบัญชีง่ายผ่านแอป ที ที บี Touch ได้เลย เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดดอกเบี้ยได้ทุกวันผ่านแอป ที ที บี Touch เช่นกันค่ะและอันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ชิลดีจากธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะคะ ตรงนี้ให้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสำหรับเงินฝาก หนึ่งแสน บาทจะอยู่ที่ สองจุดสอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และบัญชีนี้จ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนนะคะ จุดเด่นก็คือได้ดอกเบี้ยสูงสุดในตลาดออมทรัพย์ดิจิทัลสำหรับการฝากเงิน หนึ่งแสน บาทนะคะ ยอดเงินนี้ณวันนี้ออมทรัพย์ชิลดีคุ้มสุดนะคะ ตรงนี้เปิดบัญชีง่ายผ่านแอป ซี ไอ เอ็ม บี Thai Digital Banking ได้เลยนะคะ ตรงนี้ได้รับดอกเบี้ยเร็ว เราก็สามารถนำมาต่อยอดได้ด้วยค่ะสำหรับรายละเอียดทั้ง สาม บัญชีที่ทันสรุปไป เดี๋ยวยังไงทันจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ ถือว่าให้ดอกเบี้ยน่าสนใจเลยสำหรับยอดเงิน หนึ่งแสน บาทนะคะ ใครสนใจที่ไหนก็สามารถกดเข้าไปเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ และที่สำคัญที่เหนือกว่าดอกเบี้ยก็คือวินัยในการเก็บออมเงินนะคะ ตรงนี้เราตั้งเป้าหมายแล้ว เราก็อย่าลืมเก็บออมเงินด้วยวินัยด้วยความสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เงินออมก้อนนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาออกมาใช้นะคะ หมายความว่าเราเก็บเอาไว้ไม่ได้ว่าเก็บเอาไว้เพื่อที่จะหาเวลาเอาไปใช้นะคะ แต่ว่าเก็บเอาไว้เพื่อสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินในชีวิตของเราจริงๆนะคะ ตรงนี้เราจะได้ไม่ลำบากมากเมื่อชีวิตเราเกิดวิกฤต ใครชื่นชอบคลิปวันนี้ที่ทันทำนะคะ ช่วยกันกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์รูปหัวใจเป็นกำลังใจให้กับท่านนะคะ แล้วเดี๋ยวมีคลิปอะไรที่น่าสนใจอีกนะคะ เดี๋ยวท่านจะทำมาฝากเพื่อนๆอีกเรื่อยๆนะ เราจะได้มีเงินเก็บ มีเงินออม มีเงินลงทุนต่อยอดไปด้วยกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย